ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็อยู่กับผม sparkzestgamer แล้ววันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง CSGO กับ DOTA ทู อย่างละกล่อง อันนี้เป็นคลิปทดสอบการเปิดกล่องนะ เพราะผมอาจจะทำคลิปในภายภาคหน้าเป็นคลิปเปิดกล่อง ของทั้งสองเกมนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องฟังก์ชันนะฮะ เปิดกล่องเดียวนะ งบไม่มี โอเค ซื้อกุญแจเลยครับ ชำระเงินนะครับ รอก่อน ผมอยากได้มีฟังก์ชันนะ ช้าจังวะ ก็ตอนนี้ผมเป็นยศ Silver สี่นะฮะเวลสิบสามแม่งไม่ขึ้นสักทีผมเห็นผมเห็นคนอื่นนะวะ เวลสิบสามแม่ง เอ เค แล้วอ่ะ แม่งแบบ รู้สึกว่าตัวเองกากนะครับ ทำไมเพื่อนใน Steam พูดแค่นี้ ชำระเงินนานจัง เดี๋ยวตัดไปตอนที่ชำระเสร็จแล้วกันนะ เอาละครับก็หลังจากผมไปซื้อกุญแจแล้วคือมาซื้อหน้านี้ไม่ได้เพราะราคาไม่ตรงกันต้องไปซื้อที่ร้าน ซึ่งที่ร้านในที่ร้านในตลาดราคาแม่งประมาณ เก้าสิบกว่าบาทโคตรแพง โอเคเปิดเลยครับ ใช้กุญแจ เรียบร้อยได้อะไร ขอมีดนะเว้ย อยากได้มีดตั้งแต่กล่องแรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่การิว <laughs> การิว เอ อาร์ นะ เหมือนจะไม่สมบูรณ์นะ ผ่านการทดสอบภาคสนามโอ้โหน้ำตาจะไหล เก้าสิบ เก้าสิบกว่าบาทกูได้แค่เดียว โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปของ DOTA ทู กันเลยนะครับ แม่งไม่ไหวว่ะ จะได้แบบราคาประมาณ วอร์มก็อดแม่งถูกกว่าวอร์มก็อดกูอีกนะเว้ย นะ อ่าเดี๋ยวตัดไปต่อไปเลยครับ เอาละครับก็ต่อจากที่ผมไปเจ๊งกันใน CSGO นะครับ เราก็อยู่ใน DOTA สอง ซึ่งเราจะมาเปิด กล่อง เอ้ย เป็นสมบัตินะฮะใน DOTA สอง กันผมซื้อมาสองอัน จริงๆนี้มันเขียนว่า แปดสิบเก้า บาทที่ผมซื้อมาสองอัน ตอนแรกผมซื้ออันเดียว แปดสิบเก้า บาทนะฮะ แต่ว่าเป็นในตลาดจริงๆมันแค่ สามสิบ กว่าบาทนะ ผมเลยจัดมาสองอันเลย ซึ่งที่สิ่งที่ผมอยากได้ในนี้ก็คือ Phantom Assassin นะฮะ นะฮะ แล้วก็ Ultimate กับ อะไรวะเนี่ย Windrun นะฮะ มีแค่สามตัวที่ผมเล่นเป็นและอยากได้นะฮะ โอเค ก็เริ่มเปิดกันเลยนะครับ ตัวแรกครับ ก็กดเริ่มใช่ไหมใช่ไหม อันนี้เป็นการเปิดครั้งแรกนะฮะ ผมจะได้อะไรเอ่ย เฮ้ย ชิบหายแล้วไปแล้วหนึ่งไปแล้ว เฮ้ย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 โอ้ ได้มาเป็น เอ่อ Berserker นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ Berserker พ่อง เอ่อ ใครวะ ในฮอนมันคือ เออจำไม่ได้นะ เออเปิดอีกชิ้นนึงเลยนะครับ โอ้ได้ตัวเล่นไม่เป็น ตอนนี้ผมอยากได้ เออ Phantom Assassin มากเลย Phantom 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 ไม่ เย็ดเค ได้คู่ แต่กูเล่นไม่เป็น <laughs> โอเคครับ ได้ของหายากมาหนึ่งอัน โอเคครับก็ ขอจบ การเปิดกล่องสองเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อาจจะเป็นการเปิดที่ไม่หวือหวามากครับเพราะผมแค่ทดคลิปทดลองอะทดลองเปิดก็ ด้านการพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้อะไรนะฮะ ก็โอเคครับ จบแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการปรับปรุงต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย